กินข้าวแล้วบ่
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับวันนี้แมงบี้ก็มาเป่าแขนเหมือนเดิมนะครับ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
อืม
ยัง
ยังค่ะลูก
อืม
หาลูกหาหลาน
เอาทาลูกทาหลาน
ครับ
อ๋อได้อย่างมากินเนาะ
<laughs>
มันยังนะคะมันเอ็ดมันสอง
อ๋อเขายังไม่ทันได้เอฟ
หาลูกหาหลานเลย
พาลูกทาหลาน ลูกหลานหลาย
อืม ดี สามคนนั่นแหละ
ดีค่ะ
สามคน
ยังดีนะมีสามคน
ลูกชายสาม
นี่คือผู้ชาย
อืม มีลูกมีหลานก็มีคนปัว อืม มีคนเบิ่งคนแยงยามเฒ่า ผู้ใดบ่มีลูกหลานนี่โอ้ลำบากอยู่เด้
อันเดียวออกมา ปรุงนะ
อืม
เล็กน้อยนั่นดิจ้ะ เอา
ก็
หนาวบุ คนละหนาว แหบอยู่เงียบเงียบอยู่ หนาวตัว
ลืม
หนาวนี่เย็นนะ หนาวซ่องจ้ะ เสียทิพย์มัน เออ จับยังเจอเปิดมาอยู่
บางคนเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็หัวเลยเนาะ
หืม
หัวเราะเลยบางคน
นี่บ่
หนาวยังหัวอยู่
อืมแล้วแต่ความเชื่อเนาะมันเป็นแบบ ความเชื่อ
เป็น
เป็นวิถีชีวิต ชาวบ้านความเชื่อ ก็คือศาสนานี่คือกันแล้ว อืม ศาสนาก็มีหลายศาสนา
มามันข้ามมามันมืดเลย นั่นถ่าย
เป็นจั่งใดแมงกะบี้ มันใกล้อะเนี่ย ใกล้ขนาด ต้องถอยออกมาไกลๆ เนี่ยแมงกะบี้ต้องถ่ายไกลขนาดนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่เต็มเฟรมเลยนะเนี่ย
สาธุ
การดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นครับก็ยังไม่สามารถ ที่จะเหยียดตรงได้แต่ก็ใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียง ก็ค่อยๆยืดไปครับ
อืม
ถ้าเราไปฝืนมันมากเดี๋ยวมันก็จะนั่น
เวลาเราทำงานสองเดือนนะคะ มันจะกึ่งกลางมันเลยเหยียดยาก
อืม ค่ะ
มันยังมาเจอ ทาเข้าไป
ทามันหลายๆกลางเว้นมันแดดแห้งทา
ยามมันแดดร้อนๆเนาะห้องคามันยิ่งซึมเขาเร็ว
ทั้งแขนศอกทั้งหลังทั้งพื้นมันก็ทาได้หลาย
อืม นี่ก็จะ หมดแล้วนะ
เฮ้ยแม่นบ่ดอกบ่ดอก
ค่อนเลยนะเนี่ย
อืมบ่หมดดอกเนาะใช้ได้เป็นอาทิตย์พู้นบ่ตา
เอ้ย
อาศัยแล้วมันเลี้ยงซีนเลี้ยงหนังแนวนี้แหละเลี้ยงเอ็นเลี้ยงอันนั้นเฮานี่แหละ
มันเลี้ยงได้เลยนี่มัน
อืม
ซึมเข้าไป
มันจังบ่ตึงมันจังบ่ตึงแฮง
ไม่ตึงอ่ะ พอทาแล้วก็รู้สึก
เวลาเฮาทากลางเวลาเฮาพยายามมันเอามือ
ง่าย
ยันทาง
ค่อยถูๆไปเรื่อยๆ
แล้วก็ค่อยไปแล้วก็นั้นมันอยู่กึ่งกลางเนาะ มันหลุด
ไม่ต้องฝืน
แกบอกว่า
ไม่ฝืนครับเอาแค่แบบพอได้
ค่อยๆเหยียด
เอาแค่พอได้เดี๋ยวมันจะไปเองครับ
แกบอกว่าค่อยๆเหยียด
จะไปเอง
เราจำได้ว่าตอนแรกมันยังงออะไรไม่ได้เลยไงนิดเดียวไปมาค่อยๆงอค่อยๆออก
อืม อืม
ค่อยๆออกมาอย่างเงี้ยครับ
มันคงจะเป็นไปตามธรรมชาติมันใช่ไหม
ยกให้ยายดู
อืม
อันนี้
ได้แล้วเนาะ
ได้แต่ก็ไม่ถึงกับตรงมากแต่ก็ถือว่าดีครับ
ไปกิน ยายบัวหักมันก็ยังปวดมันสูงมันจะอยู่ยายคัดแขน
ก็ตอนนี้ก็อาบน้ำคนเดียวก็พอได้แล้ว พอได้มือแต่ว่ามันยกสูงมากไม่ได้นะผมก็ สระหัวได้แค่นี้
มันยัง
ยกสูงไม่ได้อืม
ไหนไหนทำท่าสระหัวใหม่ดิ
คำเวลาอันนั้นหัน
อ
ทำไมอ่ะ
ท่าขึ้นไปฮอดปู
ืม
เพราะว่ามันสูงคือมือเนี้ยมันยังไงก็ได้ไงมือไม่มีเป็นอะไร
อืม
ใช่ไหม
ท่าขึ้นไปฮอดปูน
อืม
ฮอดเง่าแขนปูน
เหรอ
น้ำมันอันนี้ฮะ
ก็ได้ครับผม
เวลาเขาแก้เสื้อเวลาเขาทาเสื้อเงาแขนเอาไปเลยรูปมาแต่เงาแขน
อืม
ใส่โซ่ให้เขาเบิ่งดูเขาบ่รู้จักเงาแขน
มา
อืม
อ่ะโซ่เขาดูหม้องใดเงาแขนน่ะ
ใช่
ทาสิทาเงาเงาพี่น้ำเลยมาเวลาเขาทาอันเขาแก้ผ้านะเขาทา
อ่านี่ อ่า ต้นแขนเด้อบ่แม่นแค่
ต้นแขน
ตัวเงาแขน
ตรงศอก
อ๋อ
ต้นแขน
เนี่ยเหรอ
อ่าถึงต้นแขน
เงาคุณ
นี่ล่ะ
เลย
มันเหตุมันเกิดจากตัวนี้ที่มันอยู่เนี่ย
เอาขึ้นไปเงาคุณเอาเวลาเขาอันนะเขาถู
มัน
อืม
มันเฮานะ
กล้ามเนื้อตัวนั้นมันบ่คลายให้นั่นนี่
ครับ
อืม
เขาสิแก้เสื้อผ้าแล้วเขาสิทาขึ้นไปรูปมันไปเมื่อน้ำแขนเขาแต่เงา
เอาค่อยๆแล้วก็ดึง
อืม
แขนเขาไปทารูปไปเลยทาลงมาเอาปลายมือพี่
กล้ามเนื้อตัวแขนมันจะคลายได้
อืม
อืม
เขาบ่ต้องย่านว่ามันหมด
ครับ
อืม
มันบ่เบิดดอก
เงาแขนคุณเขาคือมันสิจองเงาแขนคุณนำค่ะ
120ข้อ
มันเชื่อมกันเนาะ
น้อยมันเชื่อมต่อ
มันเชื่อมกัน
อืม
กันกับเงาแขนเขาไปทารูปไปมันหมดน้ำ
ค่อนแล้ว
ว่าน้ำมันนี่เนาะทาไป
อืม
หมดเลยเลยครึ่งแล้วค่อน
จังซั่นน่ะ
ทาทุกวันเนาะ
ไปทุกวัน
อ่า
ทารถกลางเว้นกระถือไปน้ำติดรถไปทารถเข้าไป
ติดรถตลอดครับ เพราะเรารู้อยู่แล้ว
คำเฮาอยู่บ้านเฮาเฮาแ
ดีใจนำแล้วแบบนี้มา
ฮะ
ก้เสื้อผ้า
โอ้ ยไม่กลัวว่านี่มาพรุ่งนี้แก้คอแล้วโอ้ย
เฮาแก้เสื้อผ้าเฮาสิรูปมันไปเบิดเลยรูปมาแต่ผีรูปมาแต่เงา
เฮ้ยลำบากเวลาใส่เฝือกปุ๊บโอ้โหไม่เคยใส่มาก่อนใน้ชีวิต
โอ ย
อืม
ลุงลังเลยนะคือแบบโอ้โห
อืมเพิ่นเครื่องเฟือกเพิ่นน่ะ
ลำบากแล้วทั้งมันร้อนแล้วมัน
อืม ก็นี่ไงพองมาแล้วนี่ไง
โอ้ย
แตกไปหมดแล้ว โอ้
ยังโชคดีเลยเขาใส่เขียนยังมีบางคนใส่เบิดเลยเลย
ไหนไหนโชว์แขนให้ดูสิ ไอ้ที่เขียวๆนะ
มันอยู่ด้านข้างครับ
ดีขึ้นยังอืม
คือมันกลายเป็นแดงแล้ว มันกลายเป็นแดงแล้ว มันออกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอะ
มันค่อยๆมันค่อยๆจางลงจาง
ค่อยๆจางครับ
ค่อยจางไปจางไปแล้วมัน
ลง
ตอนแรกม่วงค้ำเลยนะ
จะเอา
ม่วงดำเลยนะ
มันอันนั้นเลยเนาะมันคาเผือกอันนั้นเลย
โอ้ ครับ
นี่ก็หา
เอาบดแพ้แบบนี้มันแพ้ปูน
ถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเสียเงินเบิร์นหน่อยๆได้
อืม โอ้ก็ยังต้องใส่เฟือกอยู่เนาะ เพราะว่า
เขาบอกออกให้เฮาง่าย
ไม่เอาออกง่ายๆใช่ไหม
ถึงว่าแล้ว เอานี่บ่ได้เสีย
ครับ
ผู้ละคนมันก็ฮอดอันนั้นผู้
ค่าโรงพยาบาล
อืม
ใดหัน
แต่ว่าญาติพี่น้องไปเยี่ยมไปค่อยกินคือเก่า
อืม
เลี้ยงคือเก่า
มันผู้ละคนมันเขาเจ้ามันสิโพะอันโพะจนหมดแขนเฮาผู้ใดหันมันกินบ่ได้ได้
คนใส่หลายคน
บางคนนี่เฟือกนี่แบบ
ใจว่า
มิดเลย
จนแขนรีบผู้แล้วผู้ละคนก็
เออ ของผมยังดีนะเขาเอาครึ่งเดียวนะ เขาลองครึ่งเดียว
มันถอดเร็วแน่นี่ฮะ
อืม
บางคนเนี่ยแขนตัวใหญ่ๆจนรีบไปเลยเลย
โอ้โห เออแต่ผมก็รู้สึกว่าแขนผมรีบเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ
อืม
มันรีบอ่ะ มันแบบมันเล็กอ่ะ
เขาใส่เผือก
มันดูไปปูนเนาะ
ไว้ทำให้รีบ
ขนาดผมถอดออกผมยังอุ้ยแขนไม่เท่ากัน
มันดูด
ไหนลองเทียบแขนสองแขนดิ เห็นความต่างไหม
คือตอนแรกมันเล็กกว่านี้อีก แต่ตอนนี้มันเริ่มโอเคขึ้น
อืม
อืม
มันก็คือน้ำมันหั่นแหละ
มันได้ใช้งานไง
ก็ผมสระผมบ้าง
ใช้งาน
จับโทรศัพท์บ้าง แบบไม่หนักมาก
อืม
ของที่เราพอจับได้ หยิบจับได้ อย่างจานข้าวยกได้อยู่มันไม่ได้หนักแล้วมาก
อืม จานข้าวช้อน
แต่ถ้าเป็นเสาปูนเป็นม้านั่งหนักๆ
โทรศัพท์
ผมทำไม่ได้แล้ว ต้องใช้ข้างเดียวข้างนี้
อืม
นอกจากต้องรอให้ระยะเวลาผ่านไป
เดี๋ยวก็หาย
ครับ
ปล่อยไป
ครับผม
อืมอ่ะโอเค
เดี๋ยวกลับไปแล้วครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แมงมี่ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ